กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะมื้อนี้กะ มากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวกับผัดกะเพรานั่นเองนะจ๊ะ กินข้าวกับผัดกะเพราแล้วก็สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับเฮ็ดบัตรหั้นแหละเนาะไตได้เว้าเรื่องเฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู ไปแล้วเนาะ ในคลิปของเมื่อวานนี้เนาะก็คือว่า เว้าบ่ละเอียดหั้นนะทุกคน <laughs> มากินข้าวกันก่อนเนาะ หิวข้าวมากมากเบิ่งดูกินบักหลายๆหนึ่งผู้เดียวมาเด้อพะยะ มื้อนี้ก็ มีช้อนแล้วก็มีมีส้อมแม่นบ่อันนี้ <laughs> ช้อนหรือส้อมบ่เนี่ย ถ้าได้เว้าผิดก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะหรือแบบว่า อันใดคือช้อนอันใดคือส้อมงงคือกันเนาะแต่ก็จับหมู่เอามาเลยเนาะ มาเด้อมากินนำกันอุ๊ยๆๆๆผัดกะเพรานั่นเองนะจ๊ะผัดกะเพราไข่ดาว อืม แต่เอามาเฉยๆเนาะเพราะว่ามีคลิปก่อนก็จะว่าเจ้าคือบ่ใส่หยังใส่ช้อนบ่แต่ถามว่าตายมักบ่ช้อนยาวบ่มักเนาะเอาช้อนสั้นดีกว่าแบบ แบบว่าเราเคยซดแกงหั้นนะแล้วก็ถนัดเนาะ มีไข่ดาวอันหนึ่งเนาะอืม ผัดกะเพรา หิวข้าวเลิกงานแล้วเลิกงานแล้วมาเด้อ ที่จริงน่ะมันบ่แม่นต่อเด้อบัตรนำคือแบบว่าเราไปเฮ็ดให้มันแล้วเลยหั้นนะแต่ว่ามีแต่ไปรายงานตัวมีแต่ว่าเก้าสิบวันไปรายงานเทื่อหนึ่งหั้นนะ มันรวมรวมหมดก็หมื่นเจ็ดคือตายเว้าหั้นแหละ แต่ถามว่าแพงบ่แพงเนาะ ก็อยู่ได้ ทำวีซาได้แค่สี่ปีแต่ทำงานได้อะสองปีแล้วก็ต่ออีกสองปีก็พอดีเป็นสี่ปีหั้นนะทุกคนตายก็เว้าบ่ละเอียดเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> หอยแมลงภู่เข้ามาแล้ว ใหม่ พอดีกรอบๆหน่อยหนึ่งเนาะมันก็บ่เกินว่าไหม้แบบ เกรียม เฮ็ดเองกินเอง แซ่บเสย ใช้บ่เป็นดอกอันนี้ที่จริงก็ เอามาเฉยๆ ราคาอยู่ที่หมื่นเจ็ดพันเนาะ ก็อยู่ได้สี่ปีแต่ว่าทำงานน่ะสองปีแต่ว่า ต้องไปต่ออีกสองปีก็พอดีเป็นสี่ปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือแบบนั้นเด้อ <laughs> ตายก็เว้าบ่ละเอียดเนาะจักสิเว้าแนวใด กว่าสิได้มาก็บ่แม่นเรื่องง่าย เก็บเงินตั้งเป็นสองเดือนสองเดือนกว่าๆกว่าสิพอค่าบัตร แต่มันมันก็สบายเนาะ เราก็อยู่สบายคือแบบนี้นั่นแหละ ปกติต่ายก็บ่ค่อยได้ไปทางใดไกลอยู่แล้วนะ แต่เฮ็ดก็ดีนะ แต่ว่าอันนี้มันจะไปไปได้ทั่วประเทศเนาะ บัตรแรงงาน ถ้าถามว่าบัตรท่องเที่ยวไปได้บ่ ไปได้เนาะ แต่ว่าเราบ่สามารถเฮ็ดงานได้หั้นนะ แต่เฮ็ดได้ก็แบบสิว่าได้ใด เฮ็ดไปแบบ โอ้ย ต่ายก็เว้าบ่เป็นเนาะ ได้ยินเขาเจ้าว่าแบบเฮ็ดเฮ็ดก็ย้านตำรวจแบบว่าถ้าเป็นบัตรท่องเที่ยวธรรมดา แต่ถ้าบัตรแรงงานนี่บ่ย้านเนาะ กินหลายๆแบบอาหารเย็นเดะนี่ <laughs> กินหลายๆปานนั้นว่าบ่อยากบ่บ่ย้านบ่อยากตุ้ย <laughs> บ่อยากตุ้ยแต่กินหลาย แบบมันหิวเนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกเมื่อยมันก็มันก็เป็นอิหยังที่แบบว่าข้าวข้าวข้าวแลงน่ะนาทีนะมันบ่จำเป็นอยู่แล้วเนาะ แบบว่าเราเฮ็ดเรากินหยังไปก็แล้วเนาะแล้วก็นอน <laughs> แต่อันนี้คือต้องกินให้ได้ข้าวแลง ถ้าบ่ได้กินแฮ่งแบบ อุ๊ยหิวมันนอนบ่หลับหั้นนะ นิสัยส่วนตัวแบบมักกินข้าวแลง ไปต่อก็ลำบากพี่น้องเอ้ย แบบกลางค่ำกลางคืนก็แบบลำบากอ้ายลำบากอ้ายต้องพาแบบว่าไปขึ้นรถหรืออิหยังหั้นนะ อืม ก็เลยว่าต้องไปเฮ็ดเป็นบัตรแรงงานสบาย เพราะตายคือสิไปเองบ่เป็นดอก <laughs> เบิ่งจากสภาพแล้วไปเองบ่เป็นแน่นอน ไข่ดาวเราสุกเรียบร้อยเนาะ อืม บ่บ่เอาดิบ เอาแบบสุกๆ อืม เขาคิดว่าสิกินน้อยๆได้ แต่มันก็บ่น้อยแหล้วเนาะ กินอิ่มหนึ่ง อืม ข้าวเหียข้างบ้านตายเอิ้นว่ายังสิใหญ่อยู่เนาะ คันข้าวเหียข้างมัน คนก็ตกเป็นพลอยๆเนาะมื้อนี้ก็ตกเป็นปอยๆแหม พลอยๆ <laughs> ตกเป็นปอยๆแบบบ่แห้ง พอดีนอนฟังเสียงคน คนคิดฮอดบ้าน อืม เฮ็ดจริงๆเฮ็ดเฮ็ดจริงๆอ่ะ ข้างหัว กินสามคนก็อิ่ม กินหลายมาก <coughs> กินหลาย ตอนอยู่บ้านน่ะบ่รู้จักแนวกินดอกกะพงกะเพราอิหยังคือกะพงกะเพรา มาอยู่กรุงเทพแล้วก็มักเนาะเคยกินแล้วแบบแล้วก็ติดใจกินกะเพรา ตะกี้อยู่บ้านน่ะคิวๆย่างมาโรงเรียนแบบ หยอกกันกับหมู่นะเอาเด็ดแล้วก็เอามาเอามาใส่ดังกันแล้วก็โอ้ยเหม็นสิเป็นลมเนาะบัดบัดมาอยู่กรุงเทพเอามาผัดกินไปสิคือแซ่บเนาะแต่ก็งงคือกัน แซ่บ อันนี้ก็ใส่บ่เป็น ขอบใจทุกการติดตามรับชมฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้กันแหน่ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไต่เด้อไปก่อนแล้วบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า